สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูดศูนย์ค่ะ แอดเปิลให้รูดศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ศูนย์หกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ศูนย์หกค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูดหกค่ะ แอดเปิลให้รูดหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูดหกค่ะ แอดเปิลให้รูดหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกห้าค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกห้า ค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองแปดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองแปดค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ